สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องที่จะมาหนุนใจเรื่องพิมพ์ไว้ในใจนะคะ
ลูกเอ๋ย จงรักษาถ้อยคำของข้า จงสะสมบัญญัติของข้าไว้กับเจ้า จงรักษาบัญญัติของข้าและมีชีวิตอยู่ จงรักษาคำสอนของข้าอย่างกับแก้วตาของเจ้า จงพันมันไว้ที่นิ้วมือของเจ้า จงเขียนมันไว้บนแผ่นจารึกแห่งหัวใจของเจ้า จงพูดกับปัญญาว่า เธอเป็นพี่สาวของฉัน และจงเรียกความรอบรู้ว่าญาติสนิท เพื่อสองสิ่งนี้จะปกป้องเจ้าไว้จากหญิงแพทย์สยา จากหญิงสำส่อนที่พูดจาพเนาพนอ
ทุกคนรู้จักพระคัมภีร์อยู่ใช่ไหมคะ พระคัมภีร์เกิดตั้งแต่สมัยที่เขียนไว้ที่หิน จนถูกวิวัฒนาการจนมาเป็นกระดาษ เป็นเขียนใส่กระดาษ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่ถือว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้าถึงได้สะดวกสบายนะคะ ซึ่งพระคัมภีร์สมัยก่อนกว่าจะได้อ่านกว่าจะอะไร จะไปไหนตอนเราเด็กๆเนี่ยมีพระคัมภีร์ไปไหนก็ต้องถือเป็นเล่มใหญ่ๆ แต่สมัยเนี้ยง่ายมากในการที่จะเข้าถึงพระคัมภีร์ แค่มีโทรศัพท์อะเครื่องเดียวอย่างเงี้ย เรามีแอปโหลดได้ง่ายมาก การมีพระคัมภีร์ที่ง่ายที่หาอ่านได้ง่ายแล้วเนี่ย แต่เราไม่ได้อ่าน ถ้าเราไม่ได้ใช้พระคัมภีร์ในทุกๆวัน มันก็จะทำให้ไม่มีประโยชน์ ความสะดวกสบายทุกอย่างก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร การมีพระคัมภีร์ไว้ในใจช่วยอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดเราได้อ่านพระคัมภีร์ทุกวัน หรือว่าเราเฝ้าเดี่ยว เราได้อ่านพระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าก็จะช่วยให้เราดำรงชีวิตประจำวันในทางของพระเจ้าได้ดีขึ้น ในวันวันหนึ่งเนี่ยเราเจอปัญหาหรือเจอเรื่องอะไรที่มาทดลองใจเราอะค่ะทำให้เราเนี่ยได้นึกถึงพระคำของพระเจ้าตลอดเวลา การอ่านพระคัมภีร์ก็คือการสะสมคำของพระคัมภีร์เนี่ยเข้ามาในใจทุกวันทุกวัน มันก็เหมือนการตรึงในใจจารึกไว้ในใจเราทุกวัน ทำให้เราเนี่ยดำรงชีวิตได้ทุกวันได้อย่างราบรื่น หรือเจออุปสรรคใดๆ หรือเจอบททดลองใดๆอย่างเงี้ยเราก็ยังได้นึกถึงพระคำของพระเจ้า เพราะเราได้อ่านทุกวันทุกวัน เพราะว่าในทุกๆวันเนี่ยเราจะมีแต่ของยั่วยุ อะไรทั้งที่ทำให้เราโกรธง่าย อะไรที่ทำให้เราโมโหง่าย หรืออะไรที่เราทำให้เราหลงไปในทางที่เรารู้สึกว่าไม่ดีอะค่ะ แต่ถ้าเราได้อธิษฐานกับพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในทุกๆวัน ได้สะสมคำสอนของพระเจ้าในทุกๆวัน ซึ่ง ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ที่เราได้อ่านทุกวันเนี่ยก็จะอยู่ตรึงในใจจิตใจของเรา เพราะเราได้สะสมทุกวัน ทำให้เราได้ดำเนินชีวิตได้อย่างดีเยี่ยมอย่างราบรื่นนะคะ ก็อยากจะฝากถึง คนที่ เป็นศาสนาคริสต์อยู่แล้ว รู้จักพระคัมภีร์อยู่แล้ว แล้วก็ฝากถึงคนที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้า อยากรู้ว่าพระคัมภีร์คืออะไร ยุคนี้ไม่มีใครที่จะไม่มีโทรศัพท์ ก็โหลดไปเลยค่ะคำว่าพระคัมภีร์อะค่ะ มันก็จะมีอะไรหลายอย่างให้เราได้เข้าถึงง่าย ได้เราได้ศึกษาได้อ่าน ถ้าเราได้สะสมข้อพระคัมภีร์ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรที่มาล่อลวงอะค่ะ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้เดินในลู่ทางของพระเจ้า แล้วก็ทำให้เราเนี่ยฉุกคิดก่อนที่จะลงมือทำ หรือว่าพลาดก่อนที่จะพลาดไปเนี่ยค่ะ หรือว่าจะ มีแหล่งมีสิ่งยั่วยุเข้ามาเนี่ยทำให้เราที่จะได้เดินในทางของพระเจ้าได้แล้วก็ไม่หลุดไปในสิ่งที่รู้สึกที่จะไม่ดีอะค่ะก็ฝากถึงพี่น้องนะคะที่จะให้เราเนี่ย อ่านพระคัมภีร์ในทุกๆวันนะคะเพื่อที่จะได้ เดินในทางของพระเจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ